วันนี้ผมมีเรื่องราวที่สนุกและตื่นเต้นเกี่ยวกับบ้านมือสองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ประสบการณ์ในวันนี้ถูกส่งมาจากเพื่อนคนหนึ่งในช่องครับ เขาได้บอกเล่าความน่ากลัวสยองขวัญเกี่ยวกับบ้านมือสองหลังหนึ่งหลังจากที่พวกเขาได้ไปซื้อและเข้าไปอยู่ โดยที่ไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ผมอยากให้เพื่อนๆลองรับฟังเรื่องนี้ดูนะครับ นึกภาพบรรยากาศต่างๆตามที่ผมเล่า ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องทำให้เพื่อนๆขนลุกอย่างแน่นอนล่ะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กัน อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ อีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณกรณ์ครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและภรรยา คุณกรณ์ได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมา ในตอนนั้นเขากับภรรยาเพิ่งจะแต่งงานกันครับ ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตด้วยกัน และสิ่งแรกที่ทั้งคู่ตกลงที่จะทำกันในทันที ก็คือการหาซื้อบ้านสักหลังครับ เพื่อลงหลักปักฐานสำหรับการสร้างครอบครัว แต่ด้วยความที่งบประมาณในการเลือกบ้านนั้นไม่มากสักเท่าไหร่ ทำให้การหาบ้านสักหลังหนึ่งมันค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยครับ เขากับภรรยาพยายามหาบ้านกันมาสักพักแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจสักที คุณกรณ์จึงตัดสินใจที่จะใช้บริการของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เพราะเขาคิดว่าถ้าติดต่อผ่านทางนายหน้าแล้ว ก็อาจจะค้นหาได้กว้างมากขึ้น และพบบ้านที่ตรงใจอย่างรวดเร็ว ซึ่งหลังจากที่เริ่มต้นใช้บริการได้ไม่นาน ทางนายหน้าก็ได้นำเสนอบ้านหลังหนึ่งมาให้ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ในย่านชนบท ห่างจากตัวเมืองออกไปประมาณ สามสิบ นาที ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ รายล้อมด้วยบ้านคนเพียงไม่กี่หลัง และที่สำคัญก็คือราคาของบ้านหลังนี้นั้น เพียงครึ่งเดียวของบ้านหลังอื่นๆในละแวกเดียวกัน โดยนายหน้าบอกเหตุผลของราคาที่ถูกเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่า เจ้าของบ้านคนเก่าไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแล้วครับ เขาย้ายไปลงหลักปักฐานที่ต่างประเทศ และปล่อยให้บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานาน ก็เลยตัดสินใจที่จะขายออกไปในราคาที่ถูกมากๆ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณกรณ์ก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมากครับ เขาตัดสินใจนัดวันกับทางนายหน้าเพื่อที่จะเข้าไปดูบ้านหลังนี้ เวลาก็ผ่านมาหลายวันครับ จนมาถึงวันที่นัดหมายกัน คุณกรณ์กับภรรยาก็ขับรถเดินทางออกจากตัวจังหวัด มุ่งหน้าไปยังชานเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ เมื่อไปถึงพวกเขาได้พบว่าบ้านหลังนี้ถูกตั้งอยู่ในซอยลึกสุดของหมู่บ้านเลยครับ เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ตัวบ้านมีสภาพเก่าและทรุดโทรมไปตามกาลเวลา มีพื้นที่ขนาดกว้างขวางพอสมควร ที่บริเวณสวนหน้าบ้าน มีต้นมะม่วงต้นใหญ่สองต้นถูกปลูกทิ้งไว้ ทำให้พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยใบไม้ที่กองสุมหนา มองด้วยตาก็รู้ได้ทันทีครับว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครเข้ามาอยู่มานานหลายปีแล้ว ที่ด้านข้างของบ้านถูกขนาบด้วยบ้านร้างเก่าทั้งด้านซ้ายและทางด้านขวา เมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านในก็พบว่าที่ชั้นล่างของบ้านประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่หนึ่งห้อง ห้องนอนหนึ่งห้องและห้องน้ำหนึ่งห้อง ซึ่งภายในบ้านยังคงหลงเหลือเฟอร์นิเจอร์บางส่วนที่เจ้าของคนเดิมได้ทิ้งเอาไว้ครับ ทุกอย่างภายในบ้านดูเก่ามากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟ บานประตูและหน้าต่างรวมถึงโต๊ะและเก้าอี้ที่ในตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่น ที่ชั้นสองแทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เมื่อเดินขึ้นไปที่ชั้นบนก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ที่มีการกั้นห้องนอนไว้หนึ่งห้อง แต่ด้วยความที่ชั้นบนเป็นไม้และขาดการดูแลรักษามานานทำให้ในตอนนี้ไม้บางส่วนมันก็เริ่มที่จะผุพังแตกหักเสียหายไปบ้างมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ในเรื่องร้ายๆก็ยังพอมีเรื่องดีอยู่บ้างนะครับเพราะที่ชั้นสองได้มีการกั้นห้องทำฝ้าเพดานไว้เสร็จหมดทุกอย่างแล้วไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติมอะไรมาก หลังจากที่เดินดูรอบบ้านเสร็จคุณกรณ์กับภรรยาก็เดินลงมาที่ชั้นล่างเพื่อพูดคุยและตกลงราคากับทางนายหน้า ซึ่งทางนายหน้าเองก็ดูเหมือนจะรู้นะครับว่าทั้งสองคนเริ่มที่จะสนใจบ้านหลังนี้ เขาจึงงัดไม้ตายออกมานำเสนอราคาสุดพิเศษให้เพิ่มเติม เป็นราคาที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับ ทำให้คุณกรณ์กับภรรยาตกลงที่จะซื้อบ้านหลังนี้ในทันที ซึ่งคุณกรณ์เองก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับว่าตอนที่เขาตัดสินใจซื้อบ้านก็เป็นเพราะว่าราคาที่ได้มาค่อนข้างจะถูกมากๆ ตัวบ้านเองถึงแม้ว่าจะเก่าและทรุดโทรมแต่เขาคิดว่าการบำรุงรักษามันก็ไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่ครับ อยู่ไปซ่อมไปก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร เขาคิดว่าตัวเขาเองรับได้ครับ เวลาผ่านมาหลังจากที่ซื้อขายโอนบ้านกันเสร็จเรียบร้อยคุณกรณ์กับภรรยาก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ในวันแรกที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ทั้งสองคนก็ขนย้ายข้าวของที่จำเป็นเข้ามาไว้ภายในบ้าน และตั้งใจใช้ห้องชั้นล่างเป็นห้องนอนหลัก กะว่าจะซ่อมไม้ที่ผุพังชั้นบนให้เสร็จก่อนครับหลังจากนั้นถึงจะย้ายขึ้นไปอยู่ ก็ช่วยกันทำความสะอาดภายในบ้านรวมถึงสวนหน้าบ้านด้วย ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้วทำให้ค่อนข้างจะสกปรกพอสมควร คุณกรณ์กับภรรยาใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยครับในการจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง ทำให้ทั้งสองคนเข้านอนในคืนแรกด้วยความเหนื่อยล้า หัวถึงหมอนก็นอนหลับไปแบบไม่รู้สึกตัว คืนแรกผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เช้าวันต่อมาเป็นวันทำงาน คุณกรณ์ก็เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าและทิ้งภาระหน้าที่ที่เหลือในการทำความสะอาดไว้ให้กับภรรยาเพียงคนเดียว ซึ่งตลอดทั้งวันเธอจะทำความสะอาดของเธอไปตามปกติแหละครับ จนมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เธอขนเอาขยะทั้งหลายทั้งแหล่มาทิ้งอยู่ที่หน้าบ้าน และได้พบกับคุณป้าคนหนึ่งที่กำลังขี่จักรยานผ่านมาพอดีครับ ทางภรรยาก็เลยพูดทักทายทำให้ทั้งสองคนได้มีโอกาสพูดคุยกัน ก็พูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบทั่วไปนะครับ ทางภรรยาก็ได้แนะนำตัวว่าเธอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้และเธอเนี่ยซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างจะถูก ซึ่งเธอก็พยายามสอบถามกับคุณป้าว่าบ้านหลังนี้เจ้าของคนเดิมเขาเป็นใคร หลังจบคำถามนั้นสีหน้าของคุณป้าก็เปลี่ยนไปในทันทีเลยครับ คุณป้าเงียบไปแล้วก็ดูเหมือนพยายามจะเปลี่ยนเรื่อง เหมือนไม่อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับมันสักเท่าไหร่ ซึ่งภรรยาก็พอจะสัมผัสได้แต่ก็ไม่ได้สนใจหรือว่าเก็บมาใส่ใจนะครับ แต่ว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะบอกลากันนั้นกลับมีคำพูดบางอย่างที่ฟังดูแล้วแปลกมากๆออกมาจากปากของคุณป้า ถ้าได้ยินเสียงอะไรบนชั้นสองก็อย่าขึ้นไปดูนะ ปล่อยผ่านมันไปไม่ต้องไปสนใจมันหรอก คำพูดนั้นทำให้ภรรยารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเลยครับ เธอขนลุกไปทั้งตัว ซึ่งเธอก็พยายามสอบถามกับทางคุณป้านะครับว่าพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร แต่คุณป้าเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรครับได้แต่ขี่จักรยานจากไป หลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวแปลกๆเหล่านั้นภรรยาก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจครับไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับคุณกรณ์ฟัง เนื่องจากว่าเธอกลัวว่าคุณกรณ์จะรู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งในวันนั้นหลังจากที่คุณกรณ์กลับมาจากทำงานเธอก็ยังคงทำตัวตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และทั้งสองคนก็เข้านอนกันที่ห้องนอนชั้นล่างเหมือนเช่นเดิม แต่ในกลางดึกคืนนั้นครับก็เกิดเสียงดัง กึ่งกึ่ง คลืด คลืด ดังลงมาจากชั้นบน เสียงนั้นทำให้ทั้งสองคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที คุณกรณ์บอกว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังทุบอะไรสักอย่างด้วยความโกรธครับ เขาพยายามปลอบใจภรรยาที่ตื่นขึ้นมาข้างๆบอกกับเธอว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงลมที่พัดประตู ถึงแม้ว่าเขาจะพูดออกไปแบบนั้นแต่เขาเองก็ยอมรับนะครับว่าในใจก็รู้สึกกลัวอยู่เหมือนกัน แต่ทางภรรยาเองเธออยากจะรู้ให้ได้ครับว่าเสียงนั้นมันคืออะไร ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะเดินขึ้นไปดูที่ชั้นบน ทั้งสองคนเดินฝ่าความมืดขึ้นไป เดินผ่านบันไดไม้ที่ลั่นเอียดอาร์ตทุกก้าวเดินที่เท้าเหยียบลงไป หลังจากที่ใช้มือเปิดสวิตช์ไฟ เมื่อไฟติดขึ้น ก็พบว่าทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปเพียงอย่างเดียว ก็คือประตูห้องนอนที่เคยปิดเอาไว้ ตอนนี้มันกลับเปิดแง้มออกมา เหมือนมีใครบางคนเพิ่งจะเปิดมันออกครับ ทั้งสองคนตัดสินใจก้าวเดินไปที่ประตูห้องนั้นอย่างหวาดระแวง คุณกรณ์บอกว่าในใจของเขา เขาคิดว่าน่าจะมีโจรหรือว่าขโมยแอบเข้ามาในบ้านอย่างแน่นอน เขาจึงเดินเข้าไปด้วยความระมัดระวัง และหลังจากที่ใช้มือผลักประตูบานนั้นเปิดออก ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ทำให้ทั้งสองคนต้องแปลกใจครับ เพราะที่พื้นที่เคยเต็มไปด้วยฝุ่น ตอนนี้กลับมีร่องรอยอะไรบางอย่างลากเป็นทางยาว ข้างหนึ่งดูเป็นเหมือนเป็นรอยเท้าคนที่ดูเหมือนเป็นปกติครับ แต่มันดูใหญ่มากๆ ส่วนอีกข้างนั้นไม่ใช่รอยเท้า เป็นลักษณะลากเป็นทางยาวเพียงอย่างเดียว เหมือนเจ้าของรอยเท้าคู่นี้เป็นคนที่พิการขาข้างใดข้างหนึ่งครับ และพยายามลากตัวเองไปมา สิ่งที่เจอในกลางดึกคืนนั้นทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงของเรื่องราวเรื่องนี้ ภรรยาจึงพูดบอกกล่าวเกี่ยวกับคำพูดแปลกๆของคุณป้าคนนั้น เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณกรณ์ฟังอย่างละเอียด ซึ่งด้วยความที่บริเวณรอบๆบ้านไม่มีคนอาศัยอยู่ครับ คุณกรณ์จึงตัดสินใจที่จะไปสอบถามกับคนเพียงคนเดียวที่น่าจะรู้ที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านครับ เมื่อไปถึงคุณกรณ์กับภรรยาก็ได้แนะนำตัวว่าพวกเขาเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้เพียงไม่กี่วัน ทางผู้ใหญ่บ้านก็รับฟังข้อมูลพร้อมทั้งทำหน้าตกใจ เหมือนว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่าจะมีคนกล้าเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้น ซึ่งก่อนที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสองคนฟัง ผู้ใหญ่บ้านได้ถามกับทั้งคู่ว่าถ้าเล่าออกไปแล้วก็อาจจะกลัวจนอยู่ไม่ได้นะ พร้อมที่จะรับฟังกันหรือเปล่า แค่คำพูดคำนั้นก็ทำให้คุณกรณ์กับภรรยาขนลุกไปทั้งตัวแล้วครับ แต่ด้วยความที่อยากจะรู้ความจริง ทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะรับรู้ข้อมูลนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้ถูกสร้างมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ เป็นบ้านหลังเก่าของชายหญิงคู่หนึ่ง ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน ซึ่งผู้เป็นสามีนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ เป็นคนขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงาน เพื่อที่จะสร้างครอบครัว แต่กลับเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดฝันขึ้นกับเขา เพราะอยู่ดีๆ ภรรยาของเขาที่ตั้งใจจะสร้างอนาคตร่วมกัน กลับมีชู้และหนีตามผู้ชายไป ทำให้หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับ เขากลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมออกจากบ้าน และที่ซ้ำร้ายไปมากกว่านั้นคือเขาตกบันไดลงมาจนขาหัก ซึ่งเขาก็ยังคงยืนกรานที่จะไม่รักษาตัวครับ ทำให้หลังจากนั้นขาข้างที่หักของเขาก็ผิดรูปและเสียไปในที่สุด เขากลายเป็นคนพิการที่ต้องเดินลากขาข้างหนึ่งไปตลอด ผู้ชายคนนี้ยังคงพักอาศัยอยู่ที่ชั้นสองเก็บตัวไม่ออกไปไหนครับ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่ายาวนานสักเท่าไหร่ จนมีอยู่วันหนึ่งทางเพื่อนบ้านก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านหลังนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อเข้าไปตรวจสอบ ภาพที่เห็นเป็นภาพที่น่าอนาจใจมากๆเลยครับ เพราะว่าผู้ชายคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่ชั้นสอง พร้อมกับร่องรอยของขาที่เดินลากไปทั่วห้อง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียชีวิตได้ยังไงนะครับ แต่ก็คาดการณ์กันไปเองว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากการตรอมใจและโรคประจำตัว ซึ่งหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตไป บ้านของชาวบ้านที่อยู่รอบข้างก็เริ่มเจอเรื่องราวแปลกๆในช่วงเวลากลางคืน พวกเขามักจะได้ยินเสียงเดินลากเท้าของผู้ชายคนนี้อยู่บ่อยๆครับ ทั้งที่พวกเขาก็รู้อยู่เต็มอกว่าเขาได้เสียชีวิตไปนานมากแล้ว รวมถึงมีหลายคนที่มีโอกาสได้เข้ามาครอบครอง รวมถึงเช่าบ้านหลังนี้อยู่ แต่ทุกคนก็จะได้พบเจอกับดวงวิญญาณของผู้ชายคนนี้มาโดยตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียง หรือบางครั้งก็ปรากฏตัวให้เห็นเป็นตัวเป็นตน จนในที่สุดก็ไม่มีใครสามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป พากันย้ายหนีออกไปจนหมด ซึ่งนั่นอาจจะเป็นที่มาของที่ตัวคุณกรณ์กับภรรยาได้บ้านหลังนี้มาในราคาที่ถูกก็เป็นได้ครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณกรณ์ก็ถึงกับขนลุกไปทั้งตัว เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าบ้านหลังที่เขาเพิ่งซื้อนั้นจะมีเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญขนาดนี้เกิดขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนต้องตัดสินใจกันอีกทีครับว่าควรจะเอายังไงต่อไป และกลางดึกคืนนั้นก็เกิดเรื่องบางอย่างที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจได้อย่างง่ายดาย ในช่วงเวลากลางดึกขณะที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับอยู่ที่ห้องนอนชั้นล่าง เสียงปริศนาเสียงเดิมก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง กึ่งกึ่ง ครืด ครืด ทั้งสองคนลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เหมือนว่าทั้งคู่ก็นอนไม่หลับเพราะว่าเรื่องราวที่ได้ยินมา และด้วยความอยากรู้เพื่อต้องการจะยืนยันว่าสิ่งที่เจออยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ คุณกรณ์จึงตัดสินใจเดินนำหน้าภรรยาขึ้นไปที่ชั้นบน เมื่อขึ้นไปถึงหลังจากที่เปิดไฟ ทำให้ทั้งคู่ได้พบเห็นว่า ประตูห้องนอนถูกเปิดอ้าออกอีกครั้ง ซึ่งตัวของคุณกรณ์เองก็ยืนยันนะครับว่าเมื่อวานนี้เขาปิดสนิทเองแล้วกับมือของตัวเองทั้งคู่ก้าวเดินเข้าไปด้วยความรู้สึกกล้ากลัวๆครับ เมื่อไปถึงที่หน้าห้องคุณกรณ์ก็ใช้มือผลักประตูเปิดเข้าไปอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นคือภายในห้องว่างเปล่า ร่องรอยเท้าปริศนาที่เกิดขึ้นเมื่อวานยังคงอยู่ครบเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือพวกเขาได้กลิ่นเหม็นอับชวนคลื่นไส้ กลิ่นนั้นคละคลุ้งไปทั่วทั้งห้องครับ มันเหม็นจนทำให้ทั้งคู่ทนไม่ไหว รีบปิดประตูแล้วก็วิ่งออกมาจากจุดนั้นในทันที แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับมันมีความน่ากลัวเกิดขึ้นตามมา พอหลังจากที่ทั้งสองคนหันหลังแล้ววิ่งออกมาจากตรงนั้นกลับกลายเป็นว่า เสียงลากเท้าปริศนาก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความที่มันอยู่ใกล้มากๆครับทำให้คุณกรณ์กับภรรยาได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจน เสียงนั้นเป็นเสียงคนเดินลากเท้าวนไปวนมาอยู่ภายในห้อง ห้องที่เขาเพิ่งเปิดเข้าไปดูเมื่อกี้และยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ทั้งสองคนรีบวิ่งลงมาที่ชั้นล่างด้วยความหวาดกลัวและเดินทางออกจากบ้านหลังนี้ในทันทีครับหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นคุณกรณ์ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้โดยด่วน เขาไม่สนใจครับว่าจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเพราะว่าหลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนบ้านหลังนี้ก็ถูกขายให้กับเจ้าของคนใหม่ที่ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตอันน่าสะพรึงกลัวของมัน ซึ่งหลังจากที่ขายออกไปแล้วคุณกรณ์เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าของคนใหม่ได้พบเจอกับอะไรบ้างหรือเปล่า และบ้านหลังนี้มีสถานะเป็นยังไงต่อไป เขารู้เพียงแค่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยซื้อบ้านมือสองในราคาที่ถูกและต่ำกว่าราคาท้องตลาดอีกเลยครับ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณกรณ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างตื่นเต้นกันบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า อย่างที่ผมเคยย้ำเตือนให้เพื่อนๆฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับขอพูดกันอีกสักรอบครับผมไม่อยากให้เพื่อนกังวลเกี่ยวกับบ้านมือสองกันมากมายนะครับเพราะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเรื่องราวแบบนี้มันอาจจะมีทั้งคนที่เคยเจอและไม่เคยเจอครับคละเคล้าปะปนกันไป คนที่มีโอกาสได้เจอก็จะได้พบเจอครับ ส่วนคนแบบเราๆรวมถึงผมด้วยไม่ได้มีเซนส์อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ บางทีการที่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ก็อาจจะไม่เจอก็เป็นได้ครับ บ้านมือสองก็มีทั้งที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าการที่เราจะซื้อบ้านมือสองแล้วจะได้พบเจอกับเรื่องราวลี้ลับหรือว่าเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญหรือเปล่า บทจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอแหละครับอย่าคิดมากกันไปเลยครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆมองบ้านมือสองในแนวทางที่ลบจนเกินไปนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกบ้านในแบบที่พวกเราชอบและดวงชะตาต้องกันแบบนั้นจะดีกว่าครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคิดยังไงกับบ้านมือสองคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ส่งเรื่องราวน่ากลัวเหล่านั้นมาหาผมที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ